พรานนะจ๊ะ ที่เขาส่งมาให้นะคะ ก็จะได้หม้อใหญ่อยู่นะหม้อใหญ่
ใหญ่ไหม สามหน่อ สามหน่อ สามหน่อจ้า ว้าวสามหน่อขอบคุณนะคะ
ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้า ขอบคุณ
จ้าทุกคนเราจะมาปอกหน่อไม้กัน มาปอกหน่อไม้ของพี่สาวรำพานอุรา มีฉันผมไหมเนี่ย
คนเนาะก็สับมั่งซอยมั่งนะคะ ก็ขอบคุณพี่สาวลำพันธ์นะคะ ที่ส่งพี่สาวใจดีด้วยนะคะ ที่ส่งมาให้ทานนะคะ ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ทั้งเก่าและใหม่จ้ารอชม EP ต่อไปนะคะ
ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแกงนะ เอามาแกงเสร็จแล้วก็เอามาต้มนะคะ ทุกคน ต้มกระดูกหมูนะคะต้ม
ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ
พรานนะจ๊ะ ที่เขาส่งมาให้นะคะ ก็จะได้หม้อใหญ่อยู่นะหม้อใหญ่ขอบคุณมากๆเลยจ้า เป็น creator นะคะ ด้วยกันนะคะ เป็นมิตรภาพนะคะ ระหว่างพี่สาวนะคะ ที่ส่งมาให้กันเนาะก็ยังไม่เคยเห็นหน้ากันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า เป็น creator นะคะ ด้วยกันนะคะ เป็นมิตรภาพนะคะ ระหว่างพี่สาวนะคะ ที่ส่งมาให้กันเนาะก็ยังไม่เคยเห็นหน้ากันนะคะ
คนเนาะก็สับมั่งซอยมั่งนะคะ ก็ขอบคุณพี่สาวลำพันธ์นะคะ ที่ส่ง
พรานนะจ๊ะ ที่เขาส่งมาให้นะคะ ก็จะได้หม้อใหญ่อยู่นะหม้อใหญ่
คนจ๋านี่ค่ะ ก็ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ ทุกคนก็เว้ามวนเนาะเว้ามวนนะคะ ก็เสียงรอบข้างเยอะนะคะ ก็พอดีว่า
ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแกงนะ เอามาแกงเสร็จแล้วก็เอามาต้มนะคะ ทุกคน ต้มกระดูกหมูนะคะต้ม
ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ
พรานนะจ๊ะ ที่เขาส่งมาให้นะคะ ก็จะได้หม้อใหญ่อยู่นะหม้อใหญ่
คนเนาะก็สับมั่งซอยมั่งนะคะ ก็ขอบคุณพี่สาวลำพันธ์นะคะ ที่ส่งที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้า ขอบคุณที่ สวัสดีจ้า เรามาปอกหน่อไม้กันจ้ะทุกคน ถ้าปอกหน่อไม้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็หน่อหนึ่งก็ได้เยอะมากเลยนะคะ 3หน่อคือได้เยอะมากค่ะ เต็มหม้อเลยนะคะ ทุกคน ก็นี่ค่ะ ซอยเสร็จมั่งสับมั่งนะคะ ก็ให้มันเป็นริ้วๆเนาะทุกคนเนาะ ก็สับมั่งซอยมั่งนะคะ ก็ขอบคุณพี่สาวลำพันธ์นะคะ ที่ส่ง
พรานนะจ๊ะ ที่เขาส่งมาให้นะคะ ก็จะได้หม้อใหญ่อยู่นะหม้อใหญ่
หน่อไม้มาให้กินด้วยนะคะ พอดีว่าเราก็อยากจะกินแต่บักคอนะคะ พอดีว่าแถวบ้านเราไม่มีนะคะ ไม่มีทานเนาะหมักคอเนาะ ก็ได้อานิสงส์
ก็ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปจ้า ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแกงนะ เอามาแกงเสร็จแล้วก็เอามาต้มนะคะ ทุกคน ต้มกระดูกหมูนะคะต้ม
ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยจ้า เป็น creator นะคะ ด้วยกันนะคะ เป็นมิตรภาพนะคะ ระหว่างพี่สาวนะคะ ที่ส่งมาให้กันเนาะก็ยังไม่เคยเห็นหน้ากันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า เป็น creator นะคะ ด้วยกันนะคะ เป็นมิตรภาพนะคะ ระหว่างพี่สาวนะคะ ที่ส่งมาให้กันเนาะก็ยังไม่เคยเห็นหน้ากันนะคะ
คนก็หน่อหนึ่งก็ได้เยอะมากเลยนะคะ3หน่อคือได้เยอะมากค่ะ เต็มหม้อเลยนะคะ ทุกคน ก็นี่ค่ะ ซอยเสร็จมั่งสับมั่งนะคะ ก็ให้มันเป็นริ้วๆเนาะทุกคนกันเลยจ้า ซอยให้เป็นแผ่นๆนะคะ ซอยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มนะคะ ทุกคน เมนูแรกของแม่กระติบนะคะ สามีอยากกินผัดหน่อไม้นะคะทุกคนนะคะ พี่สาวลำพันธ์ก็เอาขุดหน่อไม้นะคะ หรือแซะหน่อไม้แถวสวนของพี่สาวส่งมาให้ทานนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ พี่สาว
ก่อนที่เราจะต้ม
เนาะก็สับมั่งซอยมั่งนะคะ ก็ขอบคุณพี่สาวลำพันธ์นะคะ ที่ส่ง สวัสดีจ้า เรามาปอกหน่อไม้กันจ้ะทุกคน ถ้าปอกหน่อไม้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนปอกแป๊บเดียวนะทุกคนนะ เพราะว่าแค่3หัวเองเนาะ
นี่
ปอกแป๊บเดียวนะทุกคนนะ เพราะว่าแค่3หัวเองเนาะ
นี่
เสร็จแล้วเราก็มาทำการซอยหน่อไม้มาให้กินด้วยนะคะ พอดีว่าเราก็อยากจะกินแต่บักคอนะคะ พอดีว่าแถวบ้านเราไม่มีนะคะ ไม่มีทานเนาะหมักคอเนาะ ก็ได้อานิสงส์
บรรยากาศฝนตกจ้า ต้มหน่อไม้นะจ้า ต้มหน่อไม้จ้า ต้มหน่อไม้ ของพี่สาว
ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้า ขอบคุณ
เราก็ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปจ้า
เสร็จแล้วเราก็มาทำการซอย
ลำพานนะจ๊ะ ที่เขาส่งมาให้นะคะ ก็จะได้หม้อใหญ่อยู่นะหม้อใหญ่
สวัสดีจ้า เรามาปอกหน่อไม้กันจ้ะทุกคน ถ้าปอกหน่อไม้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุก
จ้ะทุกคนเราจะมาปอกหน่อไม้กัน มาปอกหน่อไม้ของพี่สาวรำพานอุรา มีฉันผมไหมเนี่ย
คนก็หน่อหนึ่งก็ได้เยอะมากเลยนะคะ3หน่อคือได้เยอะมากค่ะ เต็มหม้อเลยนะคะ ทุกคน ก็นี่ค่ะ ซอยเสร็จมั่งสับมั่งนะคะ ก็ให้มันเป็นริ้วๆเนาะทุกคนปอกแป๊บเดียวนะทุกคนนะ เพราะว่าแค่3หัวเองเนาะ
นี่ ใหญ่ไหม3หน่อ3หน่อ3หน่อจ้า ว้าว3หน่อขอบคุณนะคะ
เสร็จแล้วเราก็มาทำการซอย เสร็จแล้วเราก็มาทำการซอย
นะคะทุกคนหม้อใหญ่เด้อ หม้อไม่เล็กเด้อ3หน่อนี่ อย่าบอกว่าไม่พอกินนะนี่ทุกคน โอ้ยน่าจะเป็นหน่อไม้ไผ่นะคะทุกคนหม้อใหญ่เด้อ หม้อไม่เล็กเด้อ3หน่อนี่ อย่าบอกว่าไม่พอกินนะนี่ทุกคน โอ้ย น่าจะเป็นหน่อไม้
คนก็หน่อหนึ่งก็ได้เยอะมากเลยนะคะ3หน่อคือได้เยอะมากค่ะเต็มหม้อเลยนะคะทุกคนก็นี่ค่ะซอยเสร็จมั่งสับมั่งนะคะก็ให้มันเป็นริ้วๆเนาะทุกคนหลายเสียงมากเลยจ้ะทุกคนก็ไม่สามารถที่จะเปิดเสียงได้นะคะก็นี่ค่ะก็ทำการปอกเลยจ้ะทุกคนค่ะปอกเลยนะคะเราก็ปอกเลยจ้าสาวใจดีด้วยนะคะที่ส่งมาให้ทานนะคะก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะทั้งเก่าและใหม่จ้ารอชม EP ต่อไปนะคะสาวใจดีด้วยนะคะที่ส่งมาให้ทานนะคะก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะทั้งเก่าและใหม่จ้ารอชม EP ต่อไปนะคะ
ใหญ่ไหม3หน่อ3หน่อ3หน่อจ้า ว้าว3หน่อขอบคุณนะคะ
นะคะพี่สาวลำพันธ์ก็เอาขุดหน่อไม้นะคะหรือแซะหน่อไม้แถวสวนของพี่สาวส่งมาให้ทานนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะพี่สาว
ก่อนที่เราจะต้ม
คนก็หน่อหนึ่งก็ได้เยอะมากเลยนะคะ3หน่อคือได้เยอะมากค่ะเต็มหม้อเลยนะคะทุกคนก็นี่ค่ะซอยเสร็จมั่งสับมั่งนะคะก็ให้มันเป็นริ้วๆเนาะทุกคน
ก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาแกงนะเอามาแกงเสร็จแล้วก็เอามาต้มนะคะทุกคน ต้มกระดูกหมูนะคะต้ม
ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะก็ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้าขอบคุณที่ สวัสดีจ้าเรามาปอกหน่อไม้กันจ้ะทุกคนถ้าปอกหน่อไม้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน สวัสดีจ้าเรามาปอกหน่อไม้กันจ้ะทุกคนถ้าปอกหน่อไม้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน สวัสดีจ้าเรามาปอกหน่อไม้กันจ้ะทุกคนถ้าปอกหน่อไม้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
ไผ่ตรงเนาะหน่อไม้ไผ่ตรงนะคะหน่อไม้ ไผ่ตรงไผ่ใหญ่เนาะ นี่ โอ้ว้าวว้าวว้าวนะจ๊ะขอบคุณนะคะพี่สาวลำพันธ์นะคะ
พี่สาวลำพันธ์ก็เอาขุดหน่อไม้นะคะหรือแซะหน่อไม้แถวสวนของพี่สาวส่งมาให้ทานนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะพี่สาว
ก่อนที่เราจะต้ม บรรยากาศฝนตกจ้า ต้มหน่อไม้นะจ้าต้มหน่อไม้จ้าต้มหน่อไม้ ของพี่สาวปลาร้าจ้า
พี่สาวใจดีด้วยนะคะที่ส่งมาให้ทานนะคะ
ส่วนเราก็ ทานปลาร้าจ้า
ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ทั้งเก่าและใหม่จ้ารอชม EP ต่อไปนะคะ
บรรยากาศฝนตกจ้า ต้มหน่อไม้นะจ้าต้มหน่อไม้จ้าต้มหน่อไม้ ของพี่สาวเราก็ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปจ้า
นะคะ พี่สาวลำพันธ์ก็เอาขุดหน่อไม้นะคะ หรือแซะหน่อไม้แถวสวนของพี่สาวส่งมาให้ทานนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ พี่สาว
อ่ะก่อนที่เราจะต้มใหม่นะคะทุกคนหม้อใหญ่เด้อ หม้อไม่เล็กเด้อ3หน่อนี่ อย่าบอกว่าไม่พอกินนะนี่ทุกคน โอ้ยน่าจะเป็นหน่อไม้
คนจ๋านี่ค่ะ ก็ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ ทุกคนก็เว้ามวนเนาะเว้ามวนนะคะ ก็เสียงรอบข้างเยอะนะคะ